ร้านมหาสมุทรนะครับอาหารซีฟู้ดจานเดี่ยวส่งตรงจากทะเลถึงบ้านคุณ จุดเด่นก็คือวัตถุดิบของเราที่ร้านทุกตัวทุกประเภทครับส่งตรงจากมหาชัยทุกวันเรามีแหล่งที่มาหรือวัตถุดิบที่ร้านอื่นไม่สามารถหาได้ที่แนะนำเลยก็คือเป็นปลากระพงทะเลจะเป็นไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็เนื้อมันจะหนาแล้วก็จะเนียนนุ่มกว่าปลากระพงเลี้ยงทั่วไปหอยเชลล์เราจะแกะเองจากเปลือกทุกตัวจะไม่มีการ freeze หรือว่าไม่มีการดองอะไรเลย การที่คนจะไปกินอาหารทะเลต้องไปถึงแบบทะเลภาคใต้อะไรเราก็เลยรู้สึกว่าทำไมไม่ลองมาหาเราล่ะเรายกมหาสมุทรมาให้คุณแล้ว สวัสดีครับผมชื่อไฟนอลนะครับเป็นเจ้าของร้านมหาสมุทรครับอาหารซีฟู้ดจานเดี่ยวส่งตรงจากทะเลครับ ผมเองครับเป็นคนสมุทรสาครเป็นคนมหาชัยโดยกำเนิดเนาะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็คลุกคลีกับอาหารทะเลตั้งแต่สมัยรุ่นอากงแล้วทำไมเราไม่เอาจุดที่เรามีอยู่แล้วเราแข็งแกร่งในตรงนี้ครับยกมาให้คนกรุงเทพได้ลองบ้างการที่คนจะไปกินอาหารทะเลต้องไปถึงทะเลภาคใต้อะไรเราก็เลยรู้สึกว่าทำไมไม่ลองมาหาเราล่ะเรายกมหาสมุทรมาให้ที่คุณแล้ว จุดเด่นก็คือวัตถุดิบของเราที่ร้านตัวทุกประเภทส่งตรงจากมหาชัยทุกวันเรามีแหล่งที่มาหรือวัตถุดิบที่ร้านอื่นไม่สามารถหาได้รสชาติอาหารจะออกรสชาติจัดจ้านถ้าลูกค้าที่ไม่ทานเผ็ดต้องรบกวนแจ้งทางร้านนิดนึง เมนู signature ที่ร้านเลยที่ทุกคนมาแล้วห้ามพลาดก็คือข้าวผัดมันปูมหาสมุทรครับเราจะมีทุกส่วนของเนื้อปูเลยมันปูนี่เราแกะจากกระดองเองทุกตัวแล้วก็เรามาผัดกับข้าวหอมมะลิคั่วจนหอมโรยหน้าด้วยมันปูแล้วก็ไข่ปูแล้วก็เนื้อปูด้วยแล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือสุดยอดครับ อีกเมนูหนึ่งที่อยากให้ลองก็คือปลากระพงทะเลเป็นปลากระพงไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งประมาณ 20-30 โลไม่ใช่ปลากระพงเลี้ยงมันจะไม่มีกลิ่นของน้ำกร่อยแล้วเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นสเต็กให้พอดีคำเสิร์ฟพร้อมกับซอสน้ำปลาสูตรลับเฉพาะของมหาสมุทรหนังกรอบเนื้อนุ่มหอมมันแล้วก็กินคู่กับน้ำยำมะม่วงก็คือสุดยอดครับอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีก็คือข้าวผัดกระเทียมหอยเชลล์ครับก็คือแม่ค้าจากเรือประมงชาวบ้านเนี่ยส่งตรงถึงร้านปุ๊บเรานั่งแกะเองทุกตัวเวลาเสิร์ฟเราก็เสิร์ฟพร้อมข้าวหอมมะลิคั่วกับกระเทียมแล้วก็เนยโรยหน้าด้วยหอยเชลล์ ไข่ข้นเนี่ยขายดีมากเป็นแบบ best seller เลยของร้านก็คือใช้ไข่ไก่แล้วก็มีส่วนผสมสูตรลับของทางร้านนิดหน่อยแล้วก็คั่วในกระทะไม่ให้มันสุกเกินไปนุ่มๆละมุนละมุนแล้วก็โรยด้วยกุ้งลายเสืออร่อยมากครับ คอนเซปต์ของมหาสมุทรก็คือซีฟู้ดจานเดียวส่งตรงจากทะเลถึงบ้านคุณเดลิเวอรี่ของเราฐานประมาณ 90% เลยเราเริ่มต้นที่150 บาทขึ้นไปจนถึง350 บาท ร้านเราตั้งอยู่ที่สุขุมวิท 71 ครับ สาขาแรกของเราอยู่ที่สาทรตากสิน เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ถ้าเป็น Delivery App ก็คือมี Grab Line Man Robinhood แล้วก็ Line Official ของทางร้าน @มหาสมุทร.bkk ครับ เรียนเชิญลูกค้ามาลองดูว่าอาหารทะเลคุณภาพจริงๆมันเป็นยังไง ร้านมหาสมุทรนะครับ อาหารซีฟู้ดจานเดี่ยวส่งตรงจากทะเลครับ